มาครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Bug นะครับ อยู่กับผมปักคุงนะก็วันนี้ผมเอามาทั้งสองตัวนะครับตัวที่กำลังถกเถียงแล้วก็กำลังมีที่พูดถึงกันนะครับ เป็น Ronaldo อาร์ ไนน์ นะครับกับ Raul กอนซาเลส ตัวนี้เป็นร่างลายเซ็นนะครับร่างนี้ไอ้ร่าง Raul นะจะหาได้ก็ต่อเมื่อเราซื้อนักเตะนะครับสามตัวนะผมจำไม่ได้แล้วมีใครบ้างมีกาซิยาสแล้วก็มีใครอีกอะลองลองไปดูนะใน ในหน้าตรานะครับ สามตัวถึงจะได้ Raul มาหนึ่งตัวนะครับ ส่วน Ronaldo ครับ ตัวนี้ครับใช้จิ๊กซอว์แรกอยู่ที่ สองพัน จิ๊กซอว์เลยทีเดียวนะครับถ้าพูดถึงเรื่องจำนวนจิ๊กซอว์ พอๆกันนะครับเพราะว่า Raul มันก็ต้องใช้สามตัวในการแลกไง อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปดูว่ามันใช้ตัวอะไรบ้างนะครับส่วน Ronaldo ก็ใช้ สองพัน จิ๊กซอว์ นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เอ่อเขาเรียกว่า วิเคราะห์นะวิเคราะห์แล้วก็วิธีการเล่นสไตล์การเล่นนะครับเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครเล่นตัวนี้เล่นง่ายกว่าตัวนี้เล่นยากกว่าอะไรทำนองนี้นะครับเหมือนเดิมนะ ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับส่วนเดี๋ยวมาดู status เบื้องต้นกันก่อนเลยครับความเร็วฝีเท้าหรือว่า speed ต้นพอๆกัน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดไม่ห่างกันเยอะนะครับการยิง การยิงนี่ Raul จะมีราศีดีกว่าตรงไหน ตรงการยืนตำแหน่งครับเห็นไหมมีการยืนตำแหน่งแล้วก็ลูกวอลเล่จะเยอะกว่าแต่โดยรวม ก็พอๆกัน นะไม่ค่อยต่างกันมากก็คือคมเหมือนกัน นะครับ อ่าแล้วก็ การส่งบอลครับ Raul เยอะกว่าพอสมควรนะ เดี๋ยวเพราะอะไรมันถึงเยอะกว่าเดี๋ยวพาไปดูด้วยนะครับช่วงท้ายนะ การเลี้ยง พอๆกัน ที่เหลือก็นะจะมีสภาพร่างกาย อานายจะมีภาษีดีกว่านิดหน่อยนะครับ เออถ้า skill อาร์ ไนน์ ห้าดาว Raul สี่ดาว เท้าเท่ากัน พลังแฝงอ่าคลิปนี้ลงหลังจากที่ อาร์ ไนน์ แม่งอัพพลังแฝงเข้ามาใครที่วันแรกเห็นพลังแฝง อาร์ ไนน์ แล้วเอ้ยพี่ไม่ใช่ผมไป Raul เลย Raul ทั้งใจเรียบร้อยครับ <laughs> อี เอ พวกยัดพลังแฝงเข้ามาให้ อาร์ ไนน์ เฉยเลยอันนี้ก็ต้องแบบโอ้ คือมันมีอีกครั้งหนึ่งแล้วอ่ะช่วงตัวตัวตัวร้อยเก้าใช่ไหม อาร์ ไนน์ อ่ะที่ว่ามันเอาตัวเข้ามาก่อนค่อยยัดพลังแฝงเข้ามาตามมานะครับ ก็ <laughs> มันเป็นเหลี่ยมจาก อี เอ นะก็นะครับใครที่ทันก็ทันไปนะ มาดูสรีระครับที่สำคัญจะมาดูตรงนี้ครับสรีระน้ำหนักส่วนสูง อาร์ ไนน์ สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครับ Raul หนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำหนัก เจ็ดสิบแปด กับ หกสิบแปด ส่วนสูงไม่ต่างกันมาก แต่ที่ต่างกันคืออะไรครับ คือน้ำหนักนั่นเองครับเพื่อนๆครับ เออ แล้วทีนี้มาพูดใน point ของ เอ่อ มัน อ่า เขาเรียกว่าอารมณ์ในเกมก็แล้วกัน คือผมได้มีโอกาสเล่นแล้วนะ ผมได้มีโอกาสเล่นแล้วแหละ แต่มันไม่ใช่ ไอ ดี ของผมเองนะครับ ต้อง ต้อง ต้องย้ำก่อน มันเป็น ไอ ดี ของคนอื่น <laughs> คือเราเห็นสภาพร่างกายเนี่ย เราสามารถเอาไปเปรียบเทียบนักเตะที่เราเคยเล่นแล้วได้เลยนะ Raul ครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออก อารมณ์โยฮันคัพเลย ตัวมีความแบบว่าเก้งก้างนิดหน่อยนะครับ แต่ในความเก้งก้างก็จะมีความ ความผิวความบาง อ่า คือมันเป็นตัวที่สูงแต่ว่ามีความผอมนะครับ ไอ้สูงผอมเนี่ย ถ้าใครดูคลิปผมก็จะพอตีออกแล้วว่า เวลามันใช้ skill อ่ะ มันจะ smooth นะครับ เพราะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นมา เออ นะครับ ก็เป็นสรีระที่สมส่วน เออ สม สรีระที่พอดีอ่ะ อืม ถ้าเป็นส่วนสูงของนักบอลนะ ก็พอดีเลยสำหรับ Raul กอนซอเลส นะครับ เวลาเล่นเช้ง อะไรอย่างเงี้ย รูเล็ตอะไรเงี้ย พุ่งนะครับ คือวิ่งได้ speed ชิวๆวิ่งฉีกได้เลยนะครับ แล้ว Raul น่ะ สับพุ่งไหม อ่า หลายๆคนถามสับพุ่งไหม พี่ครับ พุ่งอยู่แล้วครับ พี่ตัวใหม่แบบนี้ ตัว meta แบบนี้ ความเร็วขนาดนี้พุ่งอยู่แล้ว ผมบอกเลยไม่พุ่งครับ หลายๆคนอาจจะไม่เชื่อผมก็ได้นะ ลองไปเล่นดูก่อนก็ได้ครับ แต่ผมบอกเลยว่า Raul เป็นคนที่สับไม่ได้พุ่งขนาดนั้น อ่า ฟังให้จบ ไม่ได้พุ่งขนาดนั้น เออ นะ เพราะด้วย อ่า ตัวเขาอะ มันจะสูงนิดนึง อ่า ถ้าใช้คำว่าส่วนสูงมันคือมันเป็นตัวที่สมส่วนเลยขึ้นมาจากตัวเล็กไง เออ หนึ่งร้อยแปดสิบ ผมให้ขีดเส้นใต้เอาไว้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่คือสูงประมาณหนึ่ง แต่มันไม่ใช่ว่าสูงเลยหรือไม่เตี้ยเลยอะไรทำนองนี้นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามันสับไม่เร็วขนาดนั้น เพราะว่ามันมีตัวที่สับเร็วกว่าไง พอเข้าใจไหม สับแล้วเร็วสับแล้วพุ่งเลยของแพทนี้ เอาของกิจกรรมนี้เลยก็ได้เอา วินิซิอุสจูเนียร์ เห็นภาพไหม เออเดี๋ยวผมเอาวินิซิอุสเข้ามาให้อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ นะ มันจะได้เป็นแบบอีกตัวหนึ่งเลย เพราะว่ามีตัวหนึ่งวินิซิอุสก็เป็นคนที่เป็นตัวที่เพื่อนๆนั้นพูดถึงเยอะนะ เออ เดี๋ยวผมเอาวินิซิอุสมาให้อีกตัวหนึ่ง อ่า เป็นตัวนี้ครับ ที่แตกต่างกันเลยคือ โอ วี อาร์ มันน้อยนิดนึงนะ โอ วี อาร์ มัน หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ แต่โดยรวมวินิซิอุสครับ ดูสรีระเขาครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก น้ำหนัก เจ็ดสิบสาม ครับ นะ น้ำหนักอาจจะพอๆกัน ไม่มีปัญหาอะไร แต่ส่วนสูงครับ วินิซิอุส ตัวมันไม่ใหญ่ครับ ตัวมัน ตัวมันเล็ก และไอ้ข้อดีของตัวเล็กคือ ศูนย์ถ่วงมันต่ำ ศูนย์ถ่วงมันต่ำคือมันออกตัวได้ดีกว่าครับ สปีดต้นมันดีกว่า สปีดต้นมันจัดจ้านที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ ผมให้วินิซิอุสเนี่ย โอ้โห ดู แล้วดู status ด้วยนะ ไม่ได้พูดถึง status นะ อันนี้ตัดเรื่อง status ออกไป เราพูดถึงแค่สรีระร่างกายครับ คือวินิซิอุสอ่ะ มันเป็นตัวที่สับพุ่งมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ถ้าใครเล่นเกม FC Mobile นะ จะ จะเห็นวินิซิอุสนะครับ แล้วคือมันเป็นตัวที่ผมชอบมากๆเลย เอาจริงๆนะ Raul ร่างเนี่ย ถ้าไปเทียบกับวินิซิอุส หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ ร่างบัลลงดอร์อ่ะ ผมว่าบัลลงดอร์สับพุ่งกว่า พูดถึงแค่เรื่องสับนะเพื่อนๆ อย่าไปโยงหลายๆเรื่องนะพี่ โอ้ มันดีกว่าตรงไหน เรื่องสับครับ คือเรื่องสับเนี่ยมันต้องยกเอาไว้เป็นประเด็นพูดประเด็นหนึ่ง ใครที่ชอบ skill สับเป็นอาจิน หรือว่าชอบ skill สับ สับขาหลอกแล้วลบออกเนี่ยแหละครับ ใครที่ชอบนะ ต้องไปดูสรีระตัวเล็กๆครับ นอกจากนั้นจะมีตัวไหนอีก มีไมเคิลโอเว่นอีกตัวหนึ่งใน patch นี้นะ เออ ในกิจกรรมนี้ มีไมเคิลโอเว่นที่ประมาณ ประมาณวินิซิอุสนะครับ ส่วนสูงพอๆกันนะครับ เออ แต่เอามาแค่นี้ก็พอนะ คือ skill สับอ่ะต้องยกให้ตัวเล็กๆเว้ย อ่ะ Raul ปล่อยมันไปนะ Raul จะเป็นครบเครื่องโยฮันครับ แต่เป็นโยฮันครับที่ไม่มีอีลาสติโก้ครับ เพราะว่า Raul มันสี่ดาว อืม Raul ร่างนี้มันสี่ดาวนะครับ แล้วมันทำอะไรได้บ้าง Raul ก็ไม่ว่าจะเป็นเอาไปรูเล็ต เอาไป lane change lane change วิ่งนี่คือเป็น skill ที่เข้ากับ Raul ที่สุดแล้วนะ lane change แล้ววิ่งตรงๆเลยอ่ะทำได้ดี Raul ทำได้ดีนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดู อาร์ ไนน์ กันบ้างนะครับ อาร์ ไนน์ status ไม่ต้องพูดถึงเหมือนเดิมช่องเราไปดูโดยรวม อ่า skill ครับ แค่ skill ห้าดาวสามารถ Elastico ได้ เล่น เอส ที เล่น Elastico ได้ แค่เนี้ยคุณก็มีภาษีดีกว่า Raul แล้วครับ จริงๆนะ ถ้าใครเล่น Head to Head นะครับ skill Elastico เนี่ยเป็นเป็น skill ที่ meta ที่สุด แล้วก็เป็น skill ที่ เอ่อ ทำให้นักเตะเราพุ่ง ไม่ว่าจะตัวสูงตัวเตี้ยนะครับ ขอแค่ Elastico ได้เนี่ยคุณก็ได้เปรียบแล้วครับ เพราะ Elastico มันจะทำให้นักเตะเราแข็งแกร่ง Elastico ทำให้นักเตะเราพุ่ง ทำให้นักเตะเราวิ่งฉีกกระชากออก speed ต้นได้ดี แค่คุณ Elastico ได้คุณก็มีภาษีดีกว่าชาวบ้านเขาแล้วครับ ซึ่ง อาร์ ไนน์ ทำได้ไง คือออกมาวันแรกอาจจะหลายๆคนที่เป็นสาย manager อาจจะเฮ้ยพี่ไม่ค่อยน่าเล่นเลยนะ เพราะว่ามันเอาพลังแฝงออกไปหมด แต่ทีเนี้ย อาร์ ไนน์ มันยัดพลังแฝงเข้ามาแล้วนะครับ มีอะไรบ้างผมจำไม่ได้ Finesse Shot ไหมเล่นเหนือชั้น อ่า อะไรอีกอะวิ่งไวใช่ไหมครับ แล้วมีอะไรอีกไม่รู้บลาบลาผมผมลองไปดูเอาเองแล้วกันนะครับ อาร์ ไนน์ เนาะแล้วด้วยส่วนสูงที่ขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่มีความหนากว่า Raul กอนซาเลส เพราะฉะนั้น อ่า การเบียดการปะทะวินิซิอุสนี่ตัดออกไปไหมหรือว่าเอาไว้หน้านี้ดิแต่เดี๋ยวผมมามาพูดถึงวินิซิอุสด้วยก็ได้นะครับ คือ อาร์ ไนน์ อ่ะการเบียดการปะทะแรงปะทะนะ ความแข็งแกร่งจะทำได้ดีกว่า Raul ครับ อันนี้ผมเล่นเองแล้วด้วยนะเออนะครับ เล่นเองแล้วด้วยรวมไปถึงโดนชาวบ้านเขายิงมาแล้วด้วย <laughs> นะคือ อาร์ ไนน์ อ่ะแม่งสุดสุดใช้คำว่าสุดได้เลยเป็นกองหน้าโนหนึ่งได้เลยนะ ตอนนี้นะครับอีลาติโก้ทีคือเบียดไม่ลงนะครับ ด้วยสสสรีระที่สมส่วนผมผมใช้คำว่าสมสมส่วนที่สุดแล้วกัน คือถ้าคุณมีนักเตะที่รูปร่างประมาณเนี้ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบต้นๆนะครับ ไม่เอาแปดสิบห้าขึ้นไปนะ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าแปดสิบห้าขึ้นไปอ่ะอ่าเขาเรียกว่าท่วงท่าอะไรเงี้ยมันจะหนืดแล้วคล้ายๆตอเรสอ่ะมันจะช้าแล้ว แต่สำหรับ อาร์ ไนน์ ครับแปดสิบต้นๆกำลังดี Raul ก็กำลังดีนะ แต่ Raul เนี่ยได้เรื่องน้ำหนักที่น้อยกว่า อาร์ ไนน์ นิดหน่อยนะครับ คนน้ำหนักน้อยกับคนน้ำหนักเยอะ ถามว่าเมื่อกี้มันมีความแตกต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเกิดผมพูดให้เข้าใจง่ายๆ ทุกคนน่าจะรู้จักมวยวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ เห็นไหมที่เขาชั่งน้ำหนักกันอะทำไมเขาถึงมีความซีเรียสเรื่องน้ำหนักขนาดนั้น เกินมาครึ่งปอนด์เกินมาขีดสองขีด แค่นั้นก็น้ำหนักเกิน แค่นั้นก็ตกตาชั่งแล้วครับ เพราะว่าแรงปะทะ แรงเบียด แรงหมัดอะไรพวกนี้นะครับ มันมีผลนะครับ เออ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ อาร์ ไนน์ น้ำหนักเยอะกว่า Raul ครับ การเบียดกันปะทะมันก็จะทำได้ดีกว่า หลักการยืนนะ คนที่น้ำหนักเยอะก็จะดีกว่า แข็งแกร่งกว่านั่นเองนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องสรีระนะครับ เออ เนาะ อาร์ ไนน์ ก็จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็สมดุลที่ดีกว่าครับ โดนเบียดโดนปะทะ และใน head to head ครับ ผมว่า อาร์ ไนน์ ตอบโจทย์กว่า Raul เยอะครับ เนาะ เพราะว่ามันต้องเข้าไปเบียดเข้าไปเข้าไปปะทะ เข้าไปชนะเหลี่ยมของกองหลังครับ ยังไง อาร์ ไนน์ ก็มีภาษีที่ดีกว่าใน head to head ส่วนใน Manager ผมให้คำตอบไม่ได้ เพราะผมไม่เป็นคนไม่ค่อยเล่น Manager นะครับ แต่จำคำผมไว้นะ อาร์ ไนน์ ก็คือ อาร์ ไนน์ ครับ อาร์ ไนน์ ก็คือ อาร์ ไนน์ นะ <laughs> เออทำได้หมดครับ รูเล็ต เล่นเช้ง อิลาสติโก้ สับก็ประมาณนึง ถ้า skill สับเหมือนกับเอาโอไวรันน่ะ มันก็ค่อยๆพุ่งปู๊ดไปแบบนั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น skill สับก็สู้วินิซิอุสไม่ได้สักตัวนะครับ เพราะวินิซิอุสมันตัวเล็กไงแล้วมาพูดถึงวินิซิอุสบ้าง อ่า วินิซิอุส ส่วนสูงขนาดนี้ ส่วนสูงแค่นี้อ่ะใช้คำว่าส่วนสูงแค่นี้ก็ได้นะครับน่าเล่นไหมคือตำแหน่งรองเขาจะมี เอส ที อีกนะถ้าถ้าเพื่อนๆอัพขึ้นเมส้มก็จะ เอ่อเล่น เอส ที ได้ ก็ผมว่าน่าสนใจตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์ เล่นห้าดาวได้ด้วย Elastico ได้ด้วย นะครับ skill สับก็พุ่งออกตัวก็ดีนะครับศูนย์ถ่วงต่ำพวกนี้แล้วก็การแตะบอลการ control บอลทำได้ดีแน่นอนครับตัวเล็ก ทำได้ดี เนาะแล้ววินิซิอุสมันไม่ดีมีข้อไม่ดีไหม คือนั่นแหละที่บอกไปคือตัวมันเล็ก ตัวเล็กถ้าไปปะทะกับกองหลังสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณแทบจะถูกสะกิดไม่ได้เลย เข้าใจไหม คือตัวมันเล็กครับต้องหลีกเลี่ยงการปะทะให้ได้คุณต้องหนีกองหลังเขาให้ทันอย่าช้าครับอย่าตัดสินใจช้าช้าเพียงเสี้ยววิคุณเอาบอลไว้กับตัวไม่ได้หรอกครับสำหรับวินิซิอุสมันโดนชนทีเดียวมันก็กระเด็นแล้ว นะครับ เนาะ status เนี่ยผมแทบจะไม่ไม่อยากไม่พาไปดูเลย เหมือนเหมือนกันแหละจริงๆมันห่างกันแค่หลักหน่วยครับ แต่ที่ต้องการให้ดูคือส่วนสูงกับ น้ำหนัก แค่เพื่อนๆดูคลิปผมแล้วเพื่อนๆดูส่วนสูงน้ำหนักแล้วเพื่อนๆไปตีความ เอาสไตล์นักเตะเข้ามาในหัว เพื่อนๆจะเข้าใจเลยครับ แล้วเพื่อนๆจะตัดสินใจเลือกนักเตะได้อย่างที่เอ่อไม่เคอะเขินไม่ เอ่อพี่มันดีหรือเปล่าเข้ากับผมไหมเข้ากับเพื่อนผมไหมบางทีเพื่อนๆอาจจะ ลองไปแบบเออแนะนำเพื่อนๆได้นะครับมีคนรู้จักมีเพื่อนที่เล่นด้วยกันมีรุ่นน้องเออไปแนะนำได้อีกน้องตัวนี้พี่ว่าเข้ากับเองอะไรทำนองนี้ อย่างที่ผมบอกไปไม่มีตัวไหนดีที่สุดสำหรับคุณครับมีแค่ตัวไหนที่จะเล่นแล้วเข้ามือของคุณมากที่สุดครับ เพราะฉะนั้นไปหาจุดเด่นของตัวเองครับเป็นคนชอบเล่นนักเตะแข็งไหม เป็นคนชอบเล่นนักเตะตัวเล็กไหมมีความพลิ้วในการบังคับอนาล็อกไหมเป็นคนชอบนักเตะมีความเหลี่ยมดีไหม skill ทีก็เบียดกองหลังได้ไหม นะครับ ก็ แล้ว Raul มันผมว่ามันไม่ค่อยสุดจริงๆนะ มันเอ่อ แต่ถามความเร็ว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 ใช้ได้คม คมก็คือทุกตัวคมทุกทุกทุกตัวเนี่ยคมหมด คือมาใหม่แม่งคมทุกตัวอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวมาสรุปสองตัวกันวินิซิอุสตัดทิ้งไป นะครับ วินิซิอุสนี่ อ่าให้เป็นตัวโจ๊กเกอร์ก็แล้วกันนะครับใครที่มีแต้มเหลืออะไรก็เอาไปแลกแกได้คือแกเก่งนะครับ แต่ผมยังมองว่าถ้าเอาความครบเครื่องนะ อาร์ ไนน์ ครบเครื่องกว่า นะครับ มา Raul กับ อาร์ ไนน์ บ้างนะครับ ควรเลือกตัวไหน ควรเล่นตัวไหน ไปเอาข้อดีของ Raul ก่อน ถ้าเทียบกับ อาร์ ไนน์ นะ เทียบกันแค่สองตัวนะครับ การ control อนาล็อก ผมว่า Raul ทำได้ดีกว่า น้ำหนักตัวที่เบากว่านะครับ น้ำหนักตัวที่เบากว่า แล้วก็ส่วนสูงห่างกันนิดหน่อย ห่างกันนิดหน่อยก็มีผลนะ เออ การ control อนาล็อก การแตะบอลอะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยห่างตัวครับ เอาไปเล่นใน วี เอส เอ เนี่ย การแตะบอลห่างตัวใน วี เอส เอ เนี่ยมีผลมากๆนะครับ คือ คือ Raul ก็ทำได้ดีกว่า อาร์ ไนน์ นิดหน่อย ไม่ ไม่เกินกันเยอะนะครับ ส่วน อาร์ ไนน์ ก็นั่นแหละ แรงเบียด การปะทะ ความแข็งแกร่ง ซึ่งเพื่อนๆใน Head to Head ก็จะชอบกันอยู่แล้ว นักเตะที่มีความดื้อนะครับ อาร์ ไนน์ ทำได้ดีกว่า การโดนชนไม่ค่อยล้ม การปะทะ การเบียดจะทำได้ดีกว่า Raul กอนซาเลสครับ อีกอย่างหนึ่งเลย skill ห้าดาวครับ Ronaldo skill ห้าดาวคือคุณจบแล้ว จริงๆ ห้าดาวแล้วสองเท้าด้วยจบเลยนะครับ Raul ก็ <coughs> เอ่อ คะแนนอาจจะถูก drop ลงนิดหน่อย เพราะว่า เอ่อ ผมไม่รู้นะว่า Elastico อ่ะ พวกคุณเจอกันบ่อยไหม แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไป rank จำผมจะไม่ ไม่พูดว่า rank สูงก็แล้วกันนะครับ คือถ้า rank มีเก็บดาวเยอะๆหน่อย เขาใช้ Elastico กันเยอะครับ คือเผลอนิดเดียวอะโดน Elastico หายแล้วครับ คือคุณห้ามเผลออะ <laughs> เพราะฉะนั้น skill ที่ตัวละครที่ Elastico ได้เนี่ย ก็จะได้รับความนิยมใน rank rank อ่า ranking ที่มันสูงๆสักหน่อยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าคนที่ rank ไม่สูงไม่ใช้ Elastico ไม่ใช่ แค่คน rank พวกที่มันมีความสามารถสักหน่อยอ่ะ มันจะฉกฉวยโอกาสได้ดีกว่า บางทีกองหลังไม่ทันตั้งตัวมันไปแล้วครับ นะ คือมันจะทำ Elastico ได้ชำนาญมากกว่านะครับ คือเพราะฉะนั้นอ่ะ สิ่งที่สำคัญเลย ถ้าคุณอยากขยับพัฒนาตัวเอง แล้วก็อยากเล่นเกมนี้ให้มันได้เปรียบ คุณต้องเล่น Elastico เว้ย ฝึก Elastico ให้ได้ครับ จริงๆนะ อันนี้ผมไม่ได้มาพูดเพื่อที่จะเยินยอ อาร์ ไนน์ นะ คือคุณมี Elastico คุณก็มีภาษีที่ดีกว่าแหละครับ เนาะ ผมว่า อาร์ ไนน์ จะคีย์คีย์กว่านิดหน่อยนะ ใน Head to Head นะครับ รวมไปถึงความน่าเล่นนะฮะ อ่า เดี๋ยวมาดูอีกนะครับ ทำไม อาร์ ไนน์ ถึงน่าเล่นกว่า Raul นะครับ อ่า เพื่อนๆมา ทำไม Raul ถึง อ่า ไม่ค่อยน่าเล่น ถ้าเทียบกับกองหน้านะ กับ อาร์ ไนน์ มาดูตรงนี้ครับ Raul กอนซาเลส คุณดูช่องที่สอง นี่คือ false nine ครับ นี่คือสไตล์การเล่นของนักเตะ ถ้าเพื่อนๆ เอา Raul ไปเล่น แล้วหวังว่า Raul จะเป็นฝ่ายที่แบบโอ้พี่มันต้องเป็นตัวที่หาช่องที่ดี มีส่วนร่วมกับเกมสูง ผมบอกเลยว่า Raul อาจจะไม่ค่อยเห็นในเกม เพราะนี่คือ false nine นะครับ คือผมลองเอาไปเล่นแล้ว ถ้าใครชอบเล่นหน้าคู่แล้ว Raul ไปยืนนะ Raul จะเป็นตัวที่ถอยลงมาต่ำกว่ากองหน้าเป้าอีกตัวหนึ่งเสมอ อันนี้หน้าคู่นะ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับ เพราะนี่คือ false nine ครับ พลังของ false nine ก็เดี๋ยวจะอธิบายอีก คือเป็นตัวที่ลงมาต่ำ ลงมาเชื่อมเกมกับแดนกลาง ลงมาเชื่อมเกมกับปีก ลงมารับเกมต่ำ เออ คือลงมาช่วยกันเชื่อมเกมนะครับ นะ เป็นตัววิ่งตัวหลอกอีกตัวหนึ่ง คือเป็นกองหน้าตัวหลอก หลอกเพื่อที่จะให้กองหน้าเป้าของเราอ่ะ มีพื้นที่ว่างในกรอบเขตโทษ หรือว่าบริเวณหน้ากรอบเขตโทษที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น false nine อ่ะ มันก็จะเป็นตัวคล้ายๆว่า ตัวละครลับ เป็นตัวที่ไม่ใช่หน้าเป้าจ๋า ไม่ใช่มีจุดเด่นในการหาช่องขนาดนั้น นี่คือเหตุผล อีกเหตุผลหนึ่งเลยที่ผมมองว่า Raul เอามาเล่นกองหน้าอาจจะมีข้อเสียเปรียบ อาร์ ไนน์ นิดนึงครับ เพราะว่ามันเป็น false nine ใช่ไม่ใช่ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ แต่ผมบอกเลยว่าผมเคยเล่นแล้ว <laughs> มันเป็นแบบนั้นจริงๆ มันลงมาต่ำจริงๆ Raul มาถึง อาร์ ไนน์ เป็นพลัง Advanced Forward อย่างที่บอกไป พลัง Advanced Forward เป็นตัวละครที่เมตาที่สุดในเวลานี้ คือเป็นกองหน้าที่มีความเร็ว จุดเด่นคือความเร็ว ความเร็วที่จัดจ้านนะครับ ในบางจังหวะมันจะมีจังหวะ sprint ที่ดีกว่าสำหรับ อาร์ ไนน์ นะ อืม เพราะว่ามันเป็น Advanced Forward ครับ มีใครอีก อ่า พวก ถ้าใครคิดภาพไม่ออกนะ พวก Advanced Forward จะเป็นตัวที่สามารถเอาตัวรอดเองได้ในพื้นที่แคบๆนะครับ เป็นกองหน้าที่ฉีกกระชากวิ่งทะลุกองหลังลายกองหลังได้ดี เออ นะครับ แล้วก็เป็นพวกอิกิเลนเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้นี่ก็นับเป็น Advanced Forward นะครับ นะ วินิซิอุส อันนี้ก็ Advanced Forward เดมเบเล่ Advanced Forward คือ Advanced Forward มันจะเป็นกองหน้าที่เอ่อมีพื้นเพแบบเล่นปีกได้มาก่อน เอามาเล่นหน้าได้ อะไรทำนองนี้คือเป็นกองหน้าที่ไม่ตายตัว เป็นกองหน้ายุคใหม่นั่นเองนะครับ แต่สำหรับ อาร์ ไนน์ คือมึงมีความเร็วอยู่แล้วนะครับ นี่พลัง อาร์ ไนน์ ก็จะประมาณนี้ เอาชนะกับดักล้ำหน้าได้ Fitness Shot เล่นเหนือชั้น วิ่งไวนะครับ ก็ ผมยังมองว่าภาษีอานายังดีกว่า ด้วยพลังด้วย ตัว Raul ลองเล่นหน้าเดี่ยวแล้ว ก็ผมมองว่าด้วยเหลี่ยมการเบียดการกระแทกอ่ะ บางทีมันเอาชนะกองหลังไม่ได้เว้ย ความแข็งแกร่งมันไม่ได้มีขนาดนั้นนะครับ แต่เอาไปเล่นน่ะ เล่นหน้าคู่โอเค จับคู่กันได้เลย ถ้าใครมีงบถึงนะ จับคู่กันเถื่อนสัสๆนะครับสำหรับคู่กองหน้าตัวนี้นะครับ ให้ตัว อาร์ ไนน์ เป็นตัวรอจบ Raul เป็นตัวลงมาล้วง ลงมาเอาบอลพาขึ้นไปให้ อาร์ ไนน์ จบสกอร์อีกที รับรองครับ ซาเดาแน่นอนสำหรับคู่ อาร์ ไนน์ กับ Raul นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะไม่ได้บอกว่าตัวไหน ตัวไหนที่มันดีกว่าเดกว่า โดยเห็นแบบชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่ามาลองเปรียบเทียบให้ดูสไตล์การเล่นนะครับ วิธีการนะครับ ข้อดีข้อเสียในการเล่น head to head นะครับ ก็ทั้งหมดก็อยู่ในคลิปแล้วก็ลองไปฟังแล้วก็ไปพิจารณา อาจจะถูกใจใครไม่ถูกใจใครคลิปนี้ก็ยาวไปแล้วว่ะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะเบื่อ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ผมมาเปรียบเทียบใครอีกนะครับ หรือว่าอยากให้วิเคราะห์ตัวไหนเป็นพิเศษไหม ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ปักคุงขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดียามเช้าแล้วนะ โอ้โห นี่มาลงคลิปเช้าเลยนะครับ นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ